เพื่อนท่านนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยกำลังฝึกจิตอยู่ แต่ว่าสภาพแวดล้อม รอบๆข้าง เพื่อนบ้าน มีสัตว์เลี้ยง แล้วก็ส่งเสียงดัง ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ไหลลื่นในการฝึก จนเกิดเป็นความหงุดหงิดและก็รำคาญใจขึ้นมา เธอรู้ว่าสิ่งนี้เป็นขั้วตรงกันข้ามกับกฎแรงดึงดูด เธอก็เลยสอบถามมาว่าเธอจะวางตัวแบบไหนหรือทำตัวยังไงดี สิ่งนี้ครูเข้าใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการฝึกจิตเราจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานที่ที่เงียบๆ ที่สามารถที่จะทำให้เราเข้าถึงโลกภายในได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่เพื่อนท่านนี้ก็คือว่าเธออยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยเงียบสงบนัก อันนี้ครูเข้าใจนะคะ มาในส่วนของโลกแห่งจิตวิญญาณ เดี๋ยวครูเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน เราจะได้เข้าใจอะไรที่ลึกๆยิ่งขึ้น ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะมีรหัสในการใช้ชีวิตของเขาอยู่ ไม่ซับซ้อน อย่างมนุษย์ของเราเนี่ยเราจะมีรหัสในการใช้ชีวิตแบบสลับซับซ้อนมาก แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน อย่างเช่น น้องหมาอยู่บ้าน เมื่อเจ้าของกลับบ้านมาเขาก็จะวิ่งกรูแบบดีใจกระดิกหางกระดิกหางแบบนั้นเลยค่ะ ดีใจก็คือดีใจไม่ซับซ้อน ต่างกับคนเรานะ คนเราดีใจก็อาจจะเก็บไว้ไม่ไม่แสดงออกได้ เดี๋ยวครูพานำลึกในส่วนของกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดเนี่ยเราคิดสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายผล ตอนเนี้ยเราคิดว่าเราหงุดหงิดรำคาญใจกับเสียงที่มันดัง สิ่งนี้ก็ขยายผลเช่นกัน นี่คือกฎแรงดึงดูด ครูพานำลึกตรงนี้ให้เพราะว่าเราจะได้รู้อะไรที่มันกว้างขึ้น เราส่งสภาวะว่าเรารู้สึกรำคาญ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกหงุดหงิด จักรวาลก็ตอบรับสิ่งนี้เช่นกัน เพราะจักรวาลทำงานผ่านสภาวะที่เราส่งไป จักรวาลจะส่งสิ่งนี้กลับมาให้เราตามสภาวะที่เราส่งไป เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะพบเจอแต่เรื่องราวที่ทำให้เราหงุดหงิดใจ ไม่เฉพาะเพื่อนบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง แต่หลายๆเรื่องที่ประเดประดังเข้ามาจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจแล้วเราหงุดหงิดใจประมาณนั้น นี่คือกฎแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะใช้กฎแรงดึงดูดมาช่วยในเรื่องนี้ ครูแนะนำข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของตัวเอง เดิมที่เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจที่อาจจะมีเสียงดังจากเพื่อนบ้าน เปลี่ยนเป็นสภาวะดีๆ นั่นก็คือการอวยพร ฟังไม่ผิดค่ะ อาจจะแบบครูจะให้อวยพรเนี่ยนะคะ ในขณะที่เขาเสียงดังแล้วก็ทำให้เราหงุดหงิด ครูยังยืนยันว่าใช่ค่ะ คุณต้องเปลี่ยนสภาวะไงคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะดึงดูดความรู้สึกรำคาญใจแบบเนี้ยวนลูป เพราะฉะนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นการอวยพร อวยพรขอให้สัตว์เลี้ยงของเขาน่ารักเลี้ยงง่าย สุขภาพดี อวยพรให้เจ้าของบ้านสุขภาพแข็งแรง เป็นต้น ปรับเปลี่ยนจิตของเราใหม่ ปรับสภาวะอารมณ์ของเราใหม่ สิ่งนี้ ไม่ใช่เขาได้ เรานี่แหละได้ กฎแรงดึงดูดทำงานตามสภาวะที่เราส่งไป ข้อที่สองที่ต้องทำก็คือ จินตนาการ ใช้หลักการจินตนาการเข้ามาร่วมด้วย จินตนาการเห็นภาพให้ชัดว่าคุณได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข บ้านของคุณเงียบสงบ มีความสุขมากในทุกๆวัน ได้ฝึกจิตอย่างมีความสุขสงบแบบที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านภาพ ผ่านการจินตนาการด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นฝึกฝนในทุกๆวัน ข้อที่สาม ต้องไม่คาดเดา เพราะทุกๆการคาดเดามันทำให้เรารู้สึก ดาวลงมาไงคะ สภาวะลบๆก็จะตามมาในทันที เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล เมื่อไหร่เมื่อนั้น หน้าที่ของเราก็คือ ส่งสภาวะอารมณ์ดีๆ แล้วก็จินตนาการเห็นภาพให้ชัดเจนว่าเราได้อยู่ในสถานที่ที่เงียบสงบ เป็นไปในแบบที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ส่วนจะมาในทิศทางไหน มาในรูปแบบยังไง ให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล เอาง่ายๆคือแบ่งหน้าที่กัน ถ้าคุณต้องการที่จะฝึกจิตเนี่ย คุณต้องมีความสุขให้ได้ในทุกๆวัน เป็นความรักให้ได้ มองทุกอย่างเป็นไปในขั้วตรงกันข้าม เดิมที่คุณไม่พึงพอใจ เปลี่ยนใหม่ มองในเหตุการณ์นั้นๆ มันมีเรื่องอะไรดีอยู่บ้าง เอาเรื่องดีๆมาคิดต่อ เพราะถ้าคุณคิดเรื่องดี เรื่องดีก็ขยายผลเช่นกัน นี่คือกฎแรงดึงดูดค่ะ แต่ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ